สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 กันยาเรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีมิถุนกันนะคะมิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุค่ะมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด มาดูความรักความสัมพันธ์ของมิถุนนัดกันนะคะดวงโดยรวมนะคะไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะไพ่ไว้เวอร์ซ่าสลับกันได้ด้วยนะคะฉะนั้นคุณและคนรักของคุณอาจจะสลับกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูในช่องนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยเรามาดูคุณมิถุนกันก่อนนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหาของคุณในช่วงนี้2เหรียญ Eight of Cups 8เหรียญ9ดาบ และ The Judgment นะคะ Judgment เรื่องราวของคุณคนรักของคุณมิถุนนะคะคนรักของมิถุนเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยนะ Page of Swords 5ไม้ The Fool King of Pentacles แล้วก็10ไม้ เรื่องราวของคุณและคนรักของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยนะคุณและคนรักของคุณ9ถ้วย Page of Wands The Lover 7ดาบ แล้วก็ King of Wands เรื่องราวของคุณมิถุนช่วงนี้นะคะความรักอาจจะมีเรื่องราวของการไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิกทั้งที่มองว่าเราสองคนเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกเนี่ยฉันเจอเธอแล้วเธอก็เจอฉันฉันก็เจอเธอต่างฝ่ายต่างเราก็รักกันแต่ความรักทำไมมันทำให้เราสองคนมันเครียดกันจังเลยทั้งที่เราสองคนก็รักกัน เราสองคนต่างฝ่ายต่างมาเจอกันรู้สึกว่ามันใช่เลยเนี่ยแต่ทุกวันนี้ทำไมมันเป็นเรื่องราวของการเครียดเครียดเครียดนะคะเครียดมากคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงคำพูดคำจาเจรจาใดพูดไปแล้วมันก็เหมือนมันไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะคะพูดไปก็มีแต่ปัญหาที่ทำให้คิดให้เครียดแทนที่คุยกันแล้วมันจะเป็นเรื่องราวของความรักที่มีให้กันกับกายคุยอะไรกันไปก็มีแต่ความเครียด เรื่องราวแต่ปัญหามีแต่เรื่องราวของสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจนะคะเกิดขึ้นในเรื่องราวตรงนั้นอยู่เสมอเลยทำให้รู้สึกว่า มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาเครียดนะคะ การงานช่วงนี้ดีนะคะการงานดีอยู่นะคะสามารถทำงานได้เงินนะคะเงินได้หมุนเวียนอยู่เรื่อยๆนะคะสม่ำเสมอไม่ค่อยมีปัญหาแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรื่องราวของความรักนะคะที่รู้สึกว่ามันเป็นประเด็นเป็นปัญหาอยู่นะคะว่าจะทำยังไงตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงทั้งที่ความรักที่แลดูว่าเรารักกันแต่ปัญหามันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยช่วงนี้รักๆเลิกๆไปๆกลับๆเนาะประมาณนั้น คนรักของคุณมิถุนนะคะช่วงนี้อาจจะมีความเอาแต่ใจนะคะแล้วก็มีความหลั่นล้าหลั่นล้าอยากที่จะท่องเที่ยวโลดโผนในมุมของฉันทำอะไรดั่งใจอยากจะเอาแต่ใจอยากที่จะทำอะไรแบบด้วยอารมณ์ของตัวเองนะคะรู้สึกว่าแบกรับปัญหามาเยอะแยะมากมายแล้วก่อนหน้านั้นตอนนี้ฉันอยากจะเป็นอิสระฉันอยากที่จะออกจากความรู้สึกนั้น มีเรื่องราวของการงาน หรือภาระที่คนรักของคุณมิถุนได้แบกรับภาระหรือปัญหานั้นค่อนข้างที่จะเยอะแต่ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองเกิดอารมณ์อยากที่จะ เป็นอิสระในเรื่องราวนะคะอยากที่จะทำอะไรให้มันได้ดั่งใจในมุมของตัวเองอยู่บ้างนะคะเหนื่อยและมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนะคะคนรักของคุณมิถุนนะมีการทะเลาะเบาะแว้งดีไม่ดีก็ทะเลาะเบาะแว้งกับมิถุนก็ได้หรือทะเลาะเบาะแว้งกับใครก็ได้มีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันมีปัญหากันอยู่เสมอหรือตัวของคนรักของมิถุนเองอาจจะมีการทะเลาะทางกระแสจิตก็ได้นะคะไม่พูดไม่คุยนิ่งเงียบทะเลาะอยู่ในใจนะคะ พูดเองเออเองทะเลาะกันเองนะคะในใจตัวเองก็ได้นะประมาณนั้น ทีนี้เรื่องราวของคุณทั้งคู่นะคะความรักของคุณทั้งสองคน ถามว่ารักกันไหมรักกันค่ะความรักของคุณสองคนแต่จับมือไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้รักกันรู้สึกดีให้กันแต่จับมือกันไปด้วยกันไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวของการที่ มีการทำอะไรแอบซ่อนแอบแฝงทำอะไรลับหลังนะคะมีการมีแผนการวิธีการในเรื่องราวของความรักนะคะแอบแอบซ่อนๆอะไรที่ลับๆในมุมนั้นมีความรักใหม่เกิดขึ้นในมุมของใครคนใดคนหนึ่งนะคะมีความรักเกิดขึ้นในมุมของแต่ละคู่เนาะแต่เรื่องราวของการที่ มุมใครคนใดคนหนึ่งแหละมีเรื่องราวความรักใหม่เกิดขึ้นในมุมของเขานะคะนั่งนิ่งๆในที่ของตัวเองอาจจะ safe zone ใคร safe zone มันก็ได้นะคะเริ่มรู้สึกว่า อาจจะนั่งเฝ้ามองกันว่าคนคนนั้นเริ่มมีแผนการวิธีการละทำอะไรสักอย่างมีการลับๆล่อๆในความรู้สึกนะคะจึงเลือกที่จะนั่งดูนั่งนิ่งๆในที่ของฉันดูซิจะทำอะไรประมาณนั้นนะคะต่างฝ่ายต่างพิจารณาในมุมของกันและกันว่าความรักของเราเริ่มที่จะมีความคลอนแคลนแล้วนะคะเริ่มที่จะไปกันไม่รอดแล้วมันเป็นอะไรยังไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรักใหม่เกิดขึ้นนะคะจึงเป็นปัญหาในเรื่องราวของความรักเนาะ ทีนี้มิถุนนะคะถ้าพูดได้บอกได้คุณมิถุน จะบอกคนรักของคุณว่าอย่างไรคุณมิถุนพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอย่างไรคะ ขอดูหน่อยนะ สองถ้วย <coughs> อ้อยอาจารย์ขอโทษอาจารย์คอแห้ง เดี๋ยวนะคะ บอกว่า2ถ้วยนะคะ4เหรียญThe Hierophant แล้วก็ Temperance 10ถ้วยมิถุนบอกว่าความรักที่มีให้กับเธอมันคือความรักฉันรักเธอมากฉันรู้ว่าเธอก็รักฉันเช่นกันเราต่างฝ่ายต่างมีกันและกันที่อยู่ในหัวใจแต่ทำไมมันมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครอบครัวของเรามีความรักความรู้สึกดีมันเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากฉันรักเธอเธอรักฉันแต่วันหนึ่งที่ความรักมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงไปจึงทำให้เราสองคนเริ่มมีความห่างเหินกันและกัน มีเรื่องราวของความเริ่มมาบอกว่า เราเข้ากันไม่ได้เรารู้สึก มีความแตกต่างกันอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทำไมเรารักกันได้ล่ะเราเข้าหากันได้เรามีความสุขด้วยกันล่ะทำไมแต่ก่อนหน้านั้นถึงไม่มีความแตกต่างแต่ทำไมทุกวันนี้ความแตกต่างมันถึงเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะคุณมีคนใหม่ใช่ไหมความรักนั้นจึงบอกว่ามันมีความแตกต่างนะคะก่อนหน้านั้นเราก็รักกันดีความแตกต่างไม่เห็นมีเลยนะคะฉะนั้นตัวของคุณคนรักของคุณมิถุนนะคะ ลองพิจารณาดูเพราะว่าคนรักก็ติงมาแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เราก็รักกันดีมันก็ไม่เห็นมีอะไรพอมีความรักใหม่เกิดขึ้นคุณก็บอกว่าเราสองคนเข้ากันไม่ได้ไปไม่ได้ซะอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ขอดูคนรักของคุณมิถุนหน่อยนะถ้าพูดได้บอกได้จะตอบคุณมิถุนว่าอย่างไร ขอดูหน่อยนะพูดได้บอกได้จะตอบคุณมิถุนว่า สี่ไม้ Queen of Cup 10เหรียญ6ถ้วย3ถ้วย คนรักของคุณมิถุนพูดได้บอกได้จะบอกว่าความรักของเราสองคนนะคะ เราสามารถที่จะไปต่อกันได้นะขอแค่ให้เรากลับมาพูดคุยกันมาเปิดใจคุยกันความรักอย่าคิดไปเองเออเองอย่าน้อยใจนะคะให้ต่างฝ่ายต่างมาเปิดใจคุยกันนะคะว่ามันเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นยังไงนะคะไม่อยากให้คิดเองเออเองไม่อยากให้เอาไปคิดแล้วก็จินตนาการโน่นนี่นั่นไปมาถามกันมาพูดคุยกันมาเคลียร์กันครอบครัวเราจะไปได้เหมือนเดิมในเรื่องราวของการเดินหน้าฉะนั้นขออย่างเดียวคืออย่าคิดเยอะอย่าคิดมากเอามาคุยกันก่อนได้ไหมนะคะนี่คือความคิดของ คนรักคุณมิถุนที่ตอบออกมาเนาะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า ความเป็นไปในอนาคตข้างหน้าของคุณและคนรักนะคะจะเป็นอย่างไร ในวันข้างหน้านะคะจะเป็นยังไงขอดูหน่อยนะ The Star 8ไม้ High Priestess อัศวินถ้วย7ถ้วย เรื่องราวของคุณทั้งคู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องราวของความแอบซ่อนอะไรอยู่ก็ช่างนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่เกิดเรื่องราวของ ตัวเลือกทางเลือกเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องราวของการแอบซ่อนจริงนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงขนาดว่าจะมีเรื่องราวของการที่จะต้องเลิกลากันขนาดนั้นนะคะถ้าเป็นไปได้มาพูดมาคุยกันก่อนพิจารณาในเรื่องราวความรักของคุณทั้งคู่ก่อน มันอาจจะเป็นช่องว่างระหว่างปัญหาจึงทำให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแต่ถ้าเรามาพูดมาคุยกันนะคะปรึกษาเรื่องราวต่างๆด้วยกันอาจารย์มองว่าเรื่องราวของคุณสองคนมันไม่น่าจะได้เลิกหรอกค่ะเพราะมันเป็นเรื่องราวของตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเป็นช่วงจังหวะเผลอใจหรือเป็นช่องว่างระหว่างความรู้สึกที่ปัญหาเราเกิดขึ้นบ่อยๆครั้งจึงทำให้ใครคนใดคนหนึ่งมีช่องว่างนะคะจึงมีคนใหม่เข้ามาหรือคนอื่นเดินเข้ามาในความรักความสัมพันธ์จึงทำให้เราสองคนมีประเด็นกันนะคะฉะนั้น พิจารณาคุยกันไตร่ตรองในเรื่องราวต่างๆว่ามันมีช่องว่างตรงไหนเราไปปิดรูช่องว่างตรงนั้นนะคะเข้ามาเคลียร์และเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ก็ได้นะเพราะว่าเรื่องราวของคุณไม่ได้ถึงขนาดจะต้องจบเนาะคุณมิถุนพูดคุยกันดีๆนะคะอย่าเพิ่งเอาแต่ใจอย่าเพิ่งเอาแต่อารมณ์พยายาม เคลียร์กันปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าคู่ไหนรู้สึกว่าความรักมันแลดูจะมีปัญหาหรือคลอนแคลนเหมือนกันจะเลิกกันแหล่ไม่เลิกกันแหล่ไปไม่ไหวแล้วนะคะถ้าอยากจะให้คนรักอยู่กับที่หรือมีความรักดีๆในความรักก็ทักมาหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยคุณให้ความรักของคุณปกตินะคะไม่งอแงกันนะมีวิธีช่วยให้คุณรักกันดึงคนรักกลับมาเป็นความรักในแบบของคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็คุณสองคน นะคะก็ค่อยๆคุยกันไปนะคะเคลียร์กันไปอาจารย์ก็ดึงช่วยทางคุณอาจารย์ของคุณก็ช่วยกันกับอาจารย์อีกทางหนึ่งนะคะแต่ถ้าคนไหนต้องการดูดวงส่วนตัวอันนี้คือดวงโดยรวมอาจารย์บอกไว้เลยอันนี้คือดวงโดยรวมนะคะบางคนดูแล้วมันไม่ตรงค่ะอาจารย์มันไม่ตรงหรอกค่ะเพราะมันไม่ตรงกับคุณนะคะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะถ้าคนไหนตรงเอาไปปรับใช้ได้ค่ะถ้าคนไหนไม่ตรงนะคะก็คิดซะว่าอาจารย์เล่านิทานให้คุณฟังเนาะแล้วก็ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหาอาจารย์นะคะที่เบอร์โทร 0884531019 0884531019 ค่ะแอดไลน์เบอร์โทรมานะแล้วก็ ค่าครูโปรโมชั่นกลางวัน299ค่ะค่าครูปกตินะคะกลางคืนตั้งแต่ 19 นาฬิกาไปก็คือค่าครู599เป็นราคาปกติเนาะโปรโมชั่นกลางวัน299ทักมาหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์มาถามคิวได้นะคะว่าคิวว่างช่วงไหนเนาะอาจารย์ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องขอบคุณมากๆจากใจเลยสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วนะขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ